การรวมพลังนะครับของทุกภาคส่วนก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สร้างความเข้มแข็งในกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันครับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 อุบลราชธานีก็มีการจัดกิจกรรมร่วมกันครับในการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day นะครับเพื่อสร้างความรักความสามัคคีการมีส่วนร่วมในการปรับปรุงรักษาสภาพแวดล้อมในที่ทำงานครับ ที่บริเวณด้านข้างห้องประชุมสินเจิมสิริสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 อุบลราชธานีครับทางสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ได้จัดกิจกรรม PRD 2 Big Cleaning Day โดยนางไคริกาศิรประภาเดโชครับผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 นะครับเด็กกล่าวเปิดกิจกรรมก็มีผู้บริหารเจ้าหน้าที่ข้าราชการ พนักงานราชการลูกจ้างจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีร่วมในกิจกรรมทำความสะอาดบริเวณอาคารสำนักงาน นอกจากนี้ก็ยังมีบริเวณของบ้านพักข้าราชการครับ สำหรับกิจกรรมดังกล่าวนี้ก็จัดขึ้นเพื่อให้เจ้าหน้าที่และก็บุคลากร แต่มีความรักความสามัคคีมีส่วนร่วมในการพัฒนาปรับปรุงรักษาสภาพแวดล้อม ในสถานที่ปฏิบัติงานให้มีความน่าอยู่น่าเฮ็ดงาน มีความปลอดภัย สร้างวินัยและก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ปลูกฝังสำนึกรักความสะอาดในการอยู่ร่วมกันของบุคลากรในหน่วยงาน ตลอดจนเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรนั่นเองนะครับ โดยทางผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2ได้บอกว่าปัจจุบัน เทคโนโลยีสมัยใหม่ได้มีการปรับเปลี่ยนพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นนวัตกรรมจากภายนอก ในส่วนภายในองค์กรนั้นต้องมีการเตรียมพลังจากภายใน โดยเริ่มต้นจากที่โตบุคลากร ที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ในการขับเคลื่อนองค์กรให้บรรลุเป้าหมาย ก่อนที่จะมีการขับเคลื่อนงาน ก็ต้องมีการสร้างความฮักความสามัคคี การเฮ็ดงานเป็นทีม การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข พร้อมด้วยสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้น่าอยู่น่ามองน่าเฮ็ดงาน และก็มีความปลอดภัยนั่นเองนะครับ